แอดระวังไปวนชนรอตำรวจมา แอดรอตำรวจมาหลบรถหลบ มึงเมายาไหน
ใจเย็นใจเย็นให้เอาเจ้าที่คุย
แก มึงลงมาอีทอง
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมันจะชน
เอาค่ะ
เออเอาเลย
เอาเลย เดี๋ยวมันขึ้นมาหาเรา
ไม่ขึ้นหรอก เฮ้ยเดี๋ยวมันชนเดี๋ยวมันชนว้าย
อย่าไปอ้อมพี่ไปอ้อม เอาเลย มาอยู่ไหนเอ้ย แอดระวังแอดระวัง
รอไม่วนชนนะ
แอดระวังไปวนชนรอตำรวจมา แอดรอตำรวจมาหลบรถหลบ แอดหลบระวังไปนี่ แอด แอดระวัง คือพยายามฆ่ามากตอนนี้ เขาข้างเขาไล่ชนรถค่ะ มึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมา มึงขึ้นมา ยิงยิงเยอะ
เห็นปืนไหมนะเห็นปืนไหม
ยิงเลย พี่ไม่ยิงล้อคะพี่ไม่ยิงล้อ
พี่ระวังไปหลบหลังรถมันจะชนพี่
ชนนั่นแหละชนรถแม่กู อ๋อ มึงจอด มึงจอดไอ้มึงชนแม่กู มึงหยุด มึงหยุด
ใจเย็นก่อนให้พอแล้ว
ไอ้พอ
ใจเย็นใจเย็นให้เอาเจ้าที่คุย
มึงลงมาทอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน ใจเย็นเย็นก่อน ฟังนี่ใจเย็นก่อนจะจบแล้วมันจะจบแล้ว พี่จบแล้วผมแล้ว
แอดหยุดก่อน
คนอื่นร้อนแทนเราด้วย
แอดหยุ หยุด
อายุแล้วแต่มาไล่ชนมั่วเลยพี่
พอแล้วพอแล้วเงียบ
เห็นไหมมันคว้างหัวคว้างรถคว้างอะไรอยู่สักพักมันทำอะไรอยู่ และคุณน่ะขับรถถอยชนแม่ทำไม
เงียบก่อนเงียบก่อน
มึงสิอีเปรต
พอแล้ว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 
ครับตอนนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ก็เหตุการณ์ก็คือว่าผมอ่ะไม่ได้รู้ว่าตั้งแต่แรกว่าเหตุการณ์เป็นมายังไงแต่ทีเนี้ยคือแม่ผมซึ่งหลานอ่ะหลานคนที่ต้นเหตุอะครับที่มีเรื่องกับคู่กรณีอ่ะเขาโทรหาแม่ ว่าโดนรถไล่ชนอะไรเงี้ยผมก็เลยพอผมกลับมาถึงบ้านแม่ก็เลยโทรหาผม ว่าเนี่ยมีเหตุการณ์ว่ามีคนขับรถไล่ชนอะไรเงี้ยผมก็เลยตกใจพอตกใจเสร็จปุ๊บก็เลยชวนแฟนขี่รถออกมาดูพอมาถึงที่เกิดเหตุก็เห็นเหตุการณ์มันวุ่นวายครับพี่พอไปถึงปุ๊บผมก็เลยขี่ก็เลยจอดรถแล้วก็ถามเขาว่าพี่ทำไมต้องขับรถไล่ชนเขาด้วย เสร็จปุ๊บพอผมพูดใช่ไหม เขาก็ไม่พูดเลยเขาก็ปิดกระจกรถขึ้นเลยพอปิดกระจกรถขึ้นเสร็จปุ๊บเขาก็มีการขยับรถเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังผมก็เลยแบบว่าเข้าไปใกล้ไปดึงประตูตอนนั้นเขาเหมือนเขาคลั่งและเขาเริ่มแบบ ขี่รถไปมาอะไรเงี้ยพี่ซึ่งผมเข้าไปถามเขาก็พยายามขับรถไล่ชนผม
เหตุการณ์เป็นยังไงครับน้องตอนนั้น
ก็คือก็ขับมาปกติอะพี่
เราขับรถอะไร
คันนี้เลยครับเวฟ
ครับ
ครับก็คือขับมาก็รถข้างหน้าเขาก็ชะลอกันผมก็เบรก แต่คันข้างหลังอ่ะเขาก็บีบแตรแล้วเขาก็พยายามจี้เพื่อจะแซงอะไรอย่างเงี้ยพี่ แล้วพอเขาแซงได้ปุ๊บผมก็หลบซ้ายปุ๊บพอแซงปุ๊บเขาก็ปาดเลย แล้วผมก็เลยหันไปถามว่าพี่จะรีบไปไหนครับนี่มันในซอยนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบว่าเขาก็แบบเบียดเข้ามาเลย
เขาก็โมโหเลยเหรอ
เขาขับแบบเบียดเข้ามาเลย
หรือตั้งใจจะชนเราเลย
ใช่ครับ แล้วผมก็หลบไปอีกรอบนึง
แล้ว
แล้วพอขับไปข้างหน้าอีกเขาก็ขับมาอีกทีนี้เขาก็คือแบบ เร่งเครื่องมาจะชนเต็มๆเลย ผมก็เลยบิดรถหนีแล้วผมก็ขับรถไปข้างหน้าแล้วก็จอดลงไปคือเขาก็ไล่ชนมั่วเลยคนที่จะพยายามจะคุยให้เขาลงมาคุยเจรจาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไล่ชนเขาเลย
คือต้นเรื่องเลยก็คือมาจากการที่เขามาเบียดเรา
ใช่ครับเขาบีบแตรก่อนตอนแรกผมก็หันไปมองแล้วผมก็ไม่ได้อะไรผมก็กำลังจะไปต่อแล้วเขาก็บีบแตรอีก
อาการเขาตอนนั้นเป็นยังไงครับ เหมือนคนคลุ้มคลั่งไหม
ฉุนเฉียวอะพี่โมโหอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเขาไม่สงบสติเลย
ใช่ครับ พอจะบอกให้คุยอะไรอย่างเงี้ยพี่ทำไมขับรถอย่างนี้ครับ
อารมณ์เกรี้ยวกราด
เขาก็ไม่คุยปิดกระจกแล้วก็ตามที่เห็นในคลิปเลยพี่ไล่ชน
แล้วทำไมเขาถึงหยุดรถ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ